สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำ ATK ยังไงไม่ให้มันเจ็บนะครับ อันดับแรกก็ฉีกซองออกมาเลย อันนี้เป็นตัวกันชื้นเนาะไม่เกี่ยว นี่เป็นซองสำหรับใส่ ชุด ATK ที่เราจะทิ้งแล้ว อันนี้เป็นชุดเทส อันนี้เป็นหลอดใส่น้ำยา สำหรับผสม อันนี้เป็นไม้สวอป ฉีกไม้สวอปก่อนเนาะ อันนี้ฉีกผิดทางนะครับ มาฉีกด้านสำลี อันที่จริงต้องฉีกด้านก้านเนาะ ค่อยๆจับอย่าให้มือไปสัมผัสกับสำลีนะครับ เพราะว่ามือเราอาจจะมีเชื้อลองล้างมือก่อนเนาะ เราจะเห็นขีดตรงนี้เนาะที่เขาทำเป็นขีดๆมาให้เป็นแสดงว่าเราต้องแทงไปให้ลึกไม่น้อยกว่าตรงขีดนี้นะครับ ถึงจะได้ผลจริงๆแล้วความลึกระดับนี้มันจะเข้าไปถึง ด้านหลังของโพรงจมูกบริเวณด้านหลังนะครับ มันจะมีเชื้อATK อยู่ โทษทีมีเชื้อโควิดอยู่ เยอะ ช่วงนี้นะครับเป็นจุดที่พบเชื้อได้ง่ายนะห้ามแทงขึ้นนะครับ ถ้าแทงขึ้นเนี่ยยังจะเจ็บแล้วก็เป็นอันตรายด้วย แต่ถ้าเราแทงลงนะอันนี้ถูกต้องนะครับ มันจะไม่เจ็บนะครับ มาเริ่มแทงกันเลยนะครับ ตรงขีดนะ แทงลงนะครับ แทงลง แทงลงค่อยๆเนาะค่อยๆของเราเราทำเองเราค่อยๆแทงเข้าไปได้นะครับ แทงจนให้ถึงขีด ที่กำหนดนะผมจะเอา มือกำหนดขีดไว้นะพอถึงขีดที่กำหนดแล้วเราก็หมุน หมุนหมุนหมุนคว้าน สักประมาณสัก 4-5 รอบ นะครับ ถ้ารู้สึกเจ็บก็ ปรับได้เนาะปรับได้ว่าจะหมุนยังไง คว้านแบบไหนนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา ผลแทงที่ได้ ใส่ในหลอดแล้วก็น้ำยาทดสอบ เทตามลงไป หยดลงไปให้หมดนะครับเทลงไปให้หมด เสร็จแล้วก็คน ผสม ไม้สวอปกับน้ำยาทดสอบให้เข้ากัน คนหลายๆรอบหน่อยนะครับ เพื่อการทดสอบที่ได้ผลดี คนหลายๆรอบคนให้ทั่ว เมื่อมั่นใจว่าทั่วแล้ว หลายรอบแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ปิดฝา วางไม้ก่อนก็ได้นะครับ <laughs> ปิดฝาปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ เทลง หยดลงในชุดเทส อันนี้ก็มันไม่เห็นภาพอะเนาะ สำหรับที่ทำงานผมก็ทดสอบ15 วันครั้งหนึ่งหรือ 2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พอ